นิยายเรื่อง ภรรยาชั่วคราวของบอส คำโปรย ข้อเสนอที่หมายถึงเงินทองมากมาย ทำให้หญิงสาวไม่ลังเลที่จะยอมเป็นหนึ่งในแผนการของชายหนุ่ม แก้วรุ้งยอมที่จะเป็นแฟนกำมะลอของกันที โดยที่ไม่รู้เลยว่าเธอต้องเจอกับอะไรบ้าง และสิ่งสำคัญที่เธอต้องเอาชนะ นั่นคือความรู้สึกของตัวเอง ในเมื่อทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่สัญญา และเธอก็ทำเพื่อเงิน ตอนที่หนึ่ง พนักงานดีเด่น น้องรุ้งจะไปไหนครับ ให้พี่ไปส่งไหม วีรพงษ์มอบหมายงานตัวเองให้พนักงานคนอื่นจัดการ ส่วนตัวเขาก็รีบวิ่งมาหาแก้วรุ้งที่กำลังจะเดินออกไปนอกบริษัท หญิงสาวถอนหายใจ แอบกรอกตาไปมา ก่อนปั้นหน้ายิ้มเมื่อชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้ๆ ไม่รบกวนดีกว่าค่ะ เมื่อสักครู่ผู้จัดการมีลูกค้าไม่ใช่หรอคะ หญิงสาวมองเข้าไปด้านใน เห็นว่าลูกค้ายังมองตามมา ก็นึกตำหนิผู้จัดการหนุ่มในใจ แทนที่จะสนใจเรื่องงาน กลับเอาเวลามาวิ่งตามผู้หญิง เธอไม่เข้าใจเลยว่าคนแบบนี้เป็นผู้จัดการได้อย่างไร ทำงานเช้าชามเย็นชาม ไม่มีความเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ยุ่งยากแค่ไหน ก็จะตัดปัญหาให้พ้นตัว ไม่เคยออกหน้ารับอะไรสักอย่าง ผู้ชายขี้ขลาดแบบนี้ไม่อยู่ในสายตาของแก้วรุ้ง ก็มีพนักงานคอยแนะนำสินค้าให้ลูกค้าแล้ว ตอนนี้พี่ก็ว่างไงครับ หญิงสาวสูดลมหายใจลึก เธอไม่ใช่พวกประเภทเกรงใจคน จนสร้างความอึดอัดให้กับตัวเอง แก้วรุ้งเป็นคนตรงๆ แต่ก็ไม่เคยพูดจาหักหน้าใคร เธอมีวิธีที่จะเจรจาปานีประนอมมากกว่าพูดโพ่งออกไปแบบขวานผ่าซาก พอดีว่ารุ้งจะออกไปธุระค่ะ เป็นธุระส่วนตัว ซึ่งรุ้งไม่สะดวกใจที่จะให้ใครไปด้วย ผู้จัดการเข้าใจใช่ไหมคะ หญิงสาวเอียงคอเล็กน้อย ท่าทางน่ารักของเธอทำให้วีรพงษ์ยิ้มออกมา เห็นว่าหญิงสาวต้องการความเป็นส่วนตัวเขาก็ไม่วอแว ปล่อยให้เธอไปจัดการธุระของตัวเอง ส่วนเขาก็เดินกลับเข้าบริษัท หลังจากสลัดชายหนุ่มออกไปได้ เธอก็รีบบอกรถรับจ้าง เป้าหมายของเธอคือโรงงานซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่สักเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามีเอกสารสำคัญที่ต้องนำส่ง เธอจึงไม่ไว้ใจให้ใครเอาไปส่งให้ โดยเฉพาะเด็กฝึกงานคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นาน เพราะค่อนข้างซุ่มซ่ามและขี้ลืม หลายครั้งที่ทำเอกสารหายจนต้องวุ่นวายตามหา ครั้งนี้แก้วรุ้งจึงอาสาที่จะนำเอกสารไปเอง แต่เพราะรถจอดอยู่ด้านนอก กว่าจะวนลงมาก็ต้องใช้เวลานาน เดินออกมาหน้าบริษัทขึ้นแท็กซี่ยังเร็วกว่า เธอจึงเลือกใช้บริการรถสาธารณะแทน แก้วรุ้งเป็นพนักงานอยู่ในบริษัทผลิตและขายอะไหล่รถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ เธอเป็นพนักงานที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานมากกว่าใครๆ แก้วรุ้งมักจะมาถึงบริษัทก่อนประตูเปิดเสมอ เธอจะมานั่งรออยู่หน้าประตูและเข้าไปในบริษัทเป็นคนแรก เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต้อนรับลูกค้าในแต่ละวัน หญิงสาวเป็นคนจริงจังกับชีวิต ทำอะไรก็ทุ่มสุดตัว เธอเข้ามาทำงานที่นี่ และพยายามไขว่คว้าหาข้อมูลอยู่เสมอ ทำให้กลายเป็นพนักงานดีเด่นหลายปีซ้อน เป็นที่รักของหัวหน้างาน และด้วยความที่แก้วรุ้งเป็นผู้หญิงหน้าตาสวยบุคลิกดี ทำให้พนักงานชายหลายๆคนแอบชอบเธอ บางคนก็แอบชอบเงียบๆ ในขณะที่บางคนก็เปิดเผย พยายามแสดงความจริงใจ หวังคว้าหัวใจของหญิงสาว แต่เธอมาที่นี่เพื่อทำงาน ไม่ได้คิดเรื่องความรัก และไม่คิดที่จะหาภาระให้ตัวเอง แก้วรุ้งต้องการที่จะทำงานเพื่อเก็บเงิน เธอมีเป้าหมายในชีวิต และไม่คิดจะมีแฟน หญิงสาวเดินทางกลับมาถึงบริษัทหลังจากที่นำเอกสารไปส่งถึงโรงงาน วีรพงษ์ยืนรออยู่ด้านหน้า เมื่อเห็นหญิงสาวลงจากแท็กซี่ เขาก็รีบกางร่มมารับเธอทันที ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นก็ได้ค่ะ แดดแค่นี้ไม่ระคายเคืองผิวรุ้งหรอก หญิงสาวไม่อยากให้ชายหนุ่มมองว่าเธออ่อนแอ กลับแค่โดนแดดไม่กี่วินาที คงไม่ทำให้ผิวของเธอมอดไหม้ วีรพงษ์ชอบทำตัวเวอร์เสมอ ทำให้แก้วรุ้งรู้สึกอึดอัด ถึงแม้ว่าเธอจะเคยปฏิเสธอีกฝ่ายไปแล้ว บอกว่าคิดกับวีรพงษ์แค่เพื่อนร่วมงาน แต่ชายหนุ่มก็ไม่สนใจ พยายามเข้าหาเธอ ใช้ทฤษฎีตื้อด้วยหวังว่ามันจะสำเร็จ แต่วิธีนี้ใช้ไม่ได้กับแก้วรุ้ง ยิ่งผู้ชายตื้อเธอยิ่งรำคาญ นานวันเข้าก็เริ่มเหม็นขี้หน้า แต่เธอเป็นมืออาชีพ เมื่อเข้าสู่โหมดทำงาน ก็ไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวมาปะปน เธอสามารถร่วมงานได้กับทุกคน ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะไม่ชอบหน้าเธอก็ตาม น้องรุ้ง พี่จีบน้องรุ้งมาหลายปีแล้วนะ ไม่ใจอ่อนกับพี่บ้างเลยเหรอ ไม่แม้แต่นิดเดียวค่ะ รุ้งยืนยันคำเดิมว่าคิดกับผู้จัดการแค่เพื่อนร่วมงาน และจะไม่มีวันพัฒนาไปเป็นอย่างอื่น ชายหนุ่มได้ยินแบบนั้นก็หน้าหมอง แต่ไม่กี่วินาทีเขาก็กลับมายิ้มอีกครั้ง และพยายามเอาอกเอาใจหญิงสาวชวนเธอไปกินข้าวกลางวันด้วยกันแต่แก้วรุ้งก็ปฏิเสธเหมือนเดิม รุ้งขอตัวก่อนนะคะดูเหมือนว่าลูกค้าทางนั้นจะต้องการความช่วยเหลือ หญิงสาวหูตาไวไม่ต้องรอให้ใครเรียกแค่สังเกตสีหน้าและท่าทางเธอก็รู้ได้ทันทีว่าลูกค้าต้องการหรือไม่ต้องการอะไร หญิงสาวเป็นคนมีไหวพริบนอกจากจะรู้จักเอาตัวรอดแล้วเธอยังเฉลียวฉลาดและเข้าใจลูกค้าเป็นอย่างมาก ลูกค้าทุกคนที่ได้รับการดูแลจากเธอก็ประทับใจ ส่งผลให้เธอได้รับผลตอบรับที่ดีและกลายมาเป็นพนักงานดีเด่นเป็นที่ไว้วางใจของผู้บริหาร หญิงสาวได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการตำแหน่งของเธอรองจากวีรพงษ์แต่เงินเดือนห่างกันไม่มาก แก้วรุ้งรู้สึกดีใจที่มีรายได้เพิ่มขึ้นแต่การที่เธอต้องทำงานใกล้ชิดวีรพงษ์ก็ทำให้เธอรู้สึกหงุดหงิดและอึดอัดในบางครั้ง แต่หญิงสาวก็สามารถทำงานร่วมกับอีกฝ่ายได้โดยอาศัยความเป็นมืออาชีพ น้องแก้วครับ คะ ชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งเขาเป็นพนักงานอยู่ที่นี่แต่อยู่คนละแผนกกับเธอ ในมือของเขามีถุงขนมที่มักจะซื้อมาฝากประจำพร้อมกับท่าทางเหนียมอาย แก้วรุ้งว่ารู้ว่าเขาชอบเธอและพยายามจีบด้วยขนมมาโดยตลอดแต่หญิงสาวไม่เคยหวั่นไหวเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคนที่เข้าหาเธอเป็นคนดีจริงใจหรือไม่ หญิงสาวไม่ได้สนใจเรื่องความรักตั้งแต่แรกเธอไม่ได้ขวนขวายอยากจะมีคนรักเหมือนกับผู้หญิงหลายๆคน ชีวิตของเธอมีแต่เรื่องงานในหัวของเธอก็มีแต่เรื่องเงินส่วนเรื่องความรักเธอไม่ได้สนใจ คิดว่าถึงเวลาก็คงจะมีเองแต่ตอนนี้คงจะไม่เหมาะ เพราะเธออยู่ในช่วงที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวจึงไม่อยากดึงใครเข้ามาในชีวิตให้เป็นภาระ ตอนที่สอง เหตุผล ช่วงพักกลางวัน แก้วรุ้งลงมากินข้าวกับเพื่อนร่วมงานที่เธอสนิทสนมที่สุด ขวัญตาเป็นพนักงานคนแรกที่เข้ามาคุยกับเธอ ช่วงที่เข้ามาทำงานที่บริษัท แล้วก็สนิทสนมกันจนถึงทุกวันนี้ ด้วยความที่มีนิสัยคล้ายคลึงกัน ทำให้ขวัญตาและแก้วรุ้งเข้ากันได้ดี แม้จะมีกันสองคนไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มก้อนเหมือนพนักงานกลุ่มใหญ่อีกหลายๆกลุ่ม แต่แก้วรุ้งกับขวัญตาก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไร ฉันว่าผู้จัดการก็หล่อดีนะ ทำไมเธอถึงไม่ชอบล่ะ ขวัญตาเอ่ยด้วยความสงสัย ในบริษัทนี้มีพนักงานผู้หญิงหลายคนที่แอบชอบวีรพงษ์ แต่เขาไม่สนใจใครนอกจากแก้วรุ้งคนเดียว เธอเห็นเขาตามจีบเพื่อนรักมานานหลายปีแล้ว แต่แก้วรุ้งก็ไม่มีท่าทีว่าจะใจอ่อนเลย แถมยังปฏิเสธจนอีกฝ่ายหน้าหงายตั้งหลายครั้ง ฉันยอมรับว่าผู้จัดการหล่อ แต่เขาไม่ใช่ผู้ชายในแบบที่ฉันชอบ แบบนี้หมายความว่าถ้าเธอเจอผู้ชายแบบที่ชอบ ก็จะยอมสละโสดใช่ไหม ขวัญตาเอ่ยถามด้วยท่าทางตื่นเต้น ในขณะที่ตัวเธอเปลี่ยนแฟนมาถึง3 คน แต่แก้วรุ้งก็ยังโสด ยังไม่ยอมเปิดใจให้ใครสักที ถึงแม้ว่าเธอจะพยายามแนะนำผู้ชายดีๆให้ แต่แก้วรุ้งก็ไม่เคยสนใจ สักวันฉันก็ต้องสละโสดอยู่ดี แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน แก้วรุ้งพูดอย่างมั่นใจ เรื่องความรักสำหรับเธอมันเป็นเรื่องไร้สาระ เธอเห็นชีวิตรักของหลายๆคนล้มเหลว ก็ยิ่งรู้สึกเข็ดขยาดแทน ผู้ชายก่อนได้ผู้หญิงก็พยายามทำทุกอย่าง แต่พอได้แล้วก็ทิ้งๆขว้างๆไม่สนใจใยดี ทำราวกับว่าผู้หญิงเป็นแค่ผ้าเช็ดหน้าเน่าๆ ที่พร้อมจะโยนทิ้งถังขยะเมื่อไหร่ก็ได้ แก้วรุ้งไม่ชอบใจกับความสัมพันธ์แบบนี้ และเหตุผลที่เธอไม่อยากมีความรัก ก็เพราะไม่ต้องการมีเรื่องกวนใจ เธอต้องการที่จะทุ่มเวลาให้งานอย่างเต็มที่ หากมีเรื่องมาทำให้เธอต้องเสียสมาธิ ก็กลัวว่าจะทำงานได้ไม่ดี ฉันอยากรู้มานานแล้วว่าทำไมแกถึงไม่ยอมมีแฟนสักที แก้วรุ้งวางช้อนลงหลังจากที่กินข้าวจนหมด เธอดื่มน้ำจนเกือบหมดแก้วก่อนวางลงข้างๆจานเปล่า ฉันมาทำงานที่นี่เพราะต้องการที่จะเก็บเงิน ไม่ได้มาเพราะอยากมีความรัก หรืออยากมาหาสามีในที่ทำงาน หญิงสาวบอกเหตุผลให้เพื่อนรู้ เธอมีเป้าหมายชีวิตที่ยิ่งใหญ่ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เธออยากทำมากกว่าการมีแฟนที่ทำให้ชีวิตต้องหยุดชะงัก เธอเห็นผู้หญิงหลายคนถูกจำกัดสิทธิ์ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ และไม่ต้องการที่จะเป็นแบบผู้หญิงเหล่านั้น เธออยากใช้ชีวิตอิสระของตัวเองให้เต็มที่ เก็บเงินสักก้อนเพื่อสานฝัน แล้วเมื่อไหร่ที่ความฝันของเธอเป็นจริง ถึงเวลานั้นเธออาจจะพิจารณาใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิต แก้วรุ้งไม่ได้คิดจะปิดกั้นตัวเองไปจนวันตาย เธอก็เป็นเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆ อยากมีใครสักคนอยู่เคียงข้าง เพียงแต่ว่าตอนนี้เธอไม่ได้คิดเรื่องนั้น เธอคิดดูนะ ถ้าวันหนึ่งฉันเป็นแฟนกับผู้จัดการ เกิดเราสองคนทะเลาะกันแล้วเลิกกัน บรรยากาศในที่ทำงานคงจะอึดอัดน่าดู เห็นไหมว่าความสัมพันธ์พวกนี้มีแต่จะทำให้เกิดปัญหาในอนาคต ฉันไม่อยากเอาตัวเองไปเสี่ยง อยากทำงานแบบสบายใจ ฉันเข้าใจแล้ว นี่ก็เป็นเหตุผลที่ฉันไม่ยอมคบกับผู้ชายในที่ทำงาน ต้องไปหาตามร้านเหล้าตามผับตลอด แก้วรุ้งหัวเราะเบาๆ ถึงแม้ว่าเธอกับแก้วตาจะมีหลายๆอย่างที่คล้ายกัน แต่ก็มีอีกหลายอย่างที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ขวัญตาเป็นผู้หญิงเปรี้ยวแซ่บ ชอบเที่ยวกลางคืน เธอมองความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยเป็นเรื่องปกติ เธอใช้ร่างกายคุ้มค่า ถึงแม้ว่าหลายคนจะมองว่ามันไม่ดี แต่ขวัญตาถือว่าเป็นการเรียนรู้เก็บประสบการณ์ เผื่อวันหนึ่งตายไปจะได้ไม่เสียดายที่ตัวเองไม่ได้ใช้ชีวิต ถึงแม้ว่าขวัญตาจะเป็นแบบนั้น แต่แก้วรุ้งก็ไม่เคยรังเกียจ ไม่เคยนินทาเพื่อนตัวเอง เหมือนพนักงานคนอื่นๆที่คอยจับกลุ่มหาเรื่องนินทาเธอกับขวัญตาอยู่เสมอ ว่าแต่เธออยากทำธุรกิจอะไร ทำไมถึงได้มุ่งมั่นเก็บเงินขนาดนี้ ฉันยังคิดไม่ออกหรอกว่าจะทำอะไร แค่อยากมีเงินสักก้อน อยากเป็นเจ้านายตัวเอง ฉันอยากจะใช้ชีวิตอิสระ ไม่ต้องมานั่งพะวงว่าจะเข้างานสาย จะทำงานไม่ดี จะโดนเจ้านายตำหนิ หรือจะหลุดจากตำแหน่งพนักงานดีเด่นเมื่อไหร่ ขวัญตารู้สึกชื่นชมเพื่อนคนนี้เป็นอย่างมาก เธอพยายามเอาแบบอย่างแก้วรุ้ง โดยเฉพาะเรื่องการเก็บเงินและเรื่องอนาคต ด้วยความที่เธอเป็นคนแบบนี้คงจะหาคู่ชีวิตยากหน่อย คบกับใครก็คบได้ไม่นาน เพราะเธอเป็นคนขี้เบื่อ ขี้โมโห ถ้ายิ่งเจอผู้ชายขี้จุกจิกก็ยิ่งทิ้งไม่ใยดี ฉันเองก็อยากลองเป็นพนักงานดีเด่นดูสักครั้ง ปีนี้ฉันถึงได้พยายามมาทำงานเร็ว แล้วก็พยายามขยัน เพราะฉันอยากรู้ว่าการที่ได้ถือโล่พนักงานดีเด่นมันรู้สึกยังไง ถ้าเธออยากรู้ก็เอาของฉันไปถือสิ แก้วรุ้งเอ่ยขำๆ มันเหมือนกันซะที่ไหน ฉันอยากจะถือโล่ที่เป็นของตัวเองต่างหาก คิดแล้วก็ตื่นเต้น ฉันคงจะถูกจับตามอง ดูท่าได้เป็นพนักงานดีเด่นแบบคนอื่น เธอทำได้อยู่แล้วแหละ ฉันเชื่อว่าถ้าเธอตั้งใจทำอะไรสักอย่าง เธอต้องทำได้ เธอเป็นคนเก่งนะขวัญตา ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอ เธอรู้ไหม ว่าทำไมฉันถึงชอบอยู่กับเธอ เพราะเธอเชื่อมั่นในตัวฉันมากกว่าพ่อแม่ฉันซะอีก เวลาที่อยู่กับเธอฉันสบายใจมาก ขอบคุณนะที่ยอมคบฉันเป็นเพื่อน ขวัญตาทำงานที่นี่มานานแต่เธอไม่เคยพบเพื่อนที่จริงใจแบบแก้วรุ้งเลย ทุกคนพร้อมที่จะแทงข้างหลัง พร้อมที่จะเหยียบหลังคนอื่นเพื่อขึ้นไปสู่จุดสูงสุดที่ตัวเองต้องการ ถึงแม้ว่าเบื้องหน้าจะดูเหมือนมีมิตรภาพที่แน่นแฟ้น แต่เบื้องหลังก็พร้อมที่จะทำร้ายกันตลอดเวลา ขวัญตารู้ดีเพราะเธออยู่ในสังคมนี้มานานนี่เป็นเหตุผลที่เธอไม่เคยมีเพื่อนสนิทเลยจนกระทั่งแก้วรุ้งเข้ามาทำงานที่นี่เธอจึงได้มีเพื่อน เป็นคนแรกและเป็นเพื่อนที่จริงใจที่สุดเท่าที่ชีวิตของเธอเคยพบเจอ ตอนที่3คู่มั่น กันทีแทบจะหันหลังกลับเมื่อเห็นว่าใครนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารกับแม่ของเขา หญิงสาวส่งยิ้มหวานมาให้แต่ชายหนุ่มไม่ได้รู้สึกดีเลยแม้แต่นิดเดียว ผู้หญิงสวยตรงหน้าแต่กลับไร้เสน่ห์ในสายตา ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกไม่ถูกชะตากับเธอเอาซะเลย แต่แม่ก็ยังพยายามที่จะจับคู่ บังคับให้เขาแต่งงานกับอันนา ลูกสาวนักธุรกิจ ที่เขามองว่าเป็นคู่แข่งมาโดยตลอด แม่คิดอะไรถึงจะไปเกี่ยวดองกับคนพวกนั้น กันทีไม่เข้าใจ มานั่งสิมัวแต่ยืนอยู่ได้ กนิกาเอ่ยเรียกลูกชายพร้อมกับดันอีกฝ่ายให้นั่งข้างอันนา เธอต้องการให้ลูกแต่งงานกับผู้หญิงที่เลือกให้ แต่กันทีก็เอาแต่บ่ายเบี่ยงเธอจึงต้องใช้วิธีหลอกล่อให้ทั้งสองมาพบกัน ร้านอาหารหรูใจกลางเมืองอาหารแต่ละชนิดราคาไม่ต่ำกว่าหลักพัน แต่เธอก็พร้อมที่จะทุ่มเงินเพื่อซื้อบรรยากาศที่โรแมนติก โดยหวังว่าเมื่อบรรยากาศโดยรอบเป็นใจ จะทำให้ลูกชายมีความรู้สึกดีๆกับหญิงสาวที่เธอต้องการมาเป็นลูกสะใภ้ กนิกาอยากเกี่ยวดองกับอันนาใจจะขาดเพราะอีกฝ่ายเป็นลูกสาวนักธุรกิจ ฐานะเท่าเทียมกัน อีกอย่างอันนาก็เรียนจบมาจากเมืองนอก ดูยังไงก็เหมาะสมกับลูกชายของเธอราวกับกิ่งทองใบหยก ไหนแม่บอกว่าจะชวนผมมาคุยเรื่องธุรกิจ ชายหนุ่มเอ่ยถามเสียงเรียบเขาจงใจให้อีกฝ่ายเห็นว่าเขาไม่พอใจ ตอนนี้เป็นเวลางานและมันไม่เหมาะสมเท่าไหร่ที่จะมาพูดคุยเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องงาน ชีวิตแกมีแต่งานหรือไง ฉันบอกให้แกพาหนูอันนาไปกินข้าวตั้งหลายวันแล้วแกก็ไม่สนใจ นี่ก็ช่วงพักเที่ยงพอดี แกก็อยู่กินข้าวกับน้องละกัน หญิงวัยกลางคนลุกขึ้นก่อนจะคว้ากระเป๋าราคาแพงเธอตั้งใจที่จะเปิดทางให้ทั้งสองพูดคุยกัน แม่จะไปไหน ชายหนุ่มเอ่ยถามพร้อมกับลุกพรวดขึ้นมา ฉันก็จะไปหาซื้อของแถวๆนี้แกก็ดูแลน้องด้วยเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมา ชายหนุ่มรั้งข้อมือแม่ยังไงเขาก็จะไม่มีวันอยู่กับผู้หญิงคนนี้2 ต่อ 2ถ้าแม่ไม่นั่งอยู่ที่นี่ด้วยผมจะกลับบริษัท ชายหนุ่มยื่นคำขาดโดยไม่สนใจความรู้สึกของว่าที่คู่มั่น อันนาหน้าเสียเมื่อเห็นท่าทางของกันที เขาดูเหมือนจะรังเกียจเธอและไม่พอใจกับการเจอหน้าในครั้งนี้ กนิกาเห็นสีหน้าของว่าที่ลูกสะใภ้เธอก็ลากลูกชายออกมาคุยเป็นการส่วนตัว แกพูดอะไรออกไปรู้ตัวบ้างไหม อย่าทำตัวมีปัญหาให้มันมากนัก ฉันบอกให้แกกินข้าวกับหนูอันนาแกก็ต้องกิน ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆตั้งแต่เล็กจนโตเขาเข้าใจว่าแม่เป็นผู้ให้กำเนิด แต่ตอนนี้เขาเริ่มไม่มั่นใจว่าสรุปแล้วแม่เป็นผู้ให้กำเนิดหรือเป็นเจ้าชีวิตกันแน่ ทำไมถึงพยายามบงการชีวิตของเขามาตั้งแต่เล็กจนโต ผมไม่ใช่เด็กนะครับแม่ และผมจะไม่ยอมถูกบังคับ ผมพูดหลายครั้งแล้วว่าผมจะไม่แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ หนูอันดาไม่ดีตรงไหน เขาไม่กังขาเลยเรื่องความสวยและฐานะของเธอ แต่เขาไม่ได้รักและไม่ชอบ ที่เธอพยายามเข้าหาแม่ของเขา ชายหนุ่มเกลียดผู้หญิงแบบนี้ที่สุด เขาดูออกว่าอันนาพยายามใช้แม่ของเขาเป็นเครื่องมือเพื่อเข้าหา ดีทุกอย่าง แต่ผมไม่ได้รัก มันไม่เกี่ยวว่ารักหรือไม่รัก แม่อยากให้แกแต่งงาน เพื่อที่ธุรกิจของเราจะได้มีคนช่วยหนุน คิ้วทั้งสองข้างขมวดเข้าหากัน ทุกวันนี้ธุรกิจของเขาก็ทำรายได้ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าพันล้าน เพียงเท่านี้ก็มีเงินใช้จ่ายไปทั้งชีวิตแล้ว แม่ยังจะต้องการอะไรอีก ผมว่ามันไม่จำเป็น ทำไมจะไม่จำเป็น ถ้าเราเป็นทองแผ่นเดียวกันกับคู่แข่ง มันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่หรือไง แกอย่าเรื่องมากได้ไหม ฉันอุตส่าห์เลือกผู้หญิงที่ดีที่สุดให้แกแล้ว กนิกามั่นใจว่าสิ่งที่เธอเลือกดีสำหรับลูกชาย แต่เธอไม่เคยถามความรู้สึกของกันที ไม่เคยถามความเห็นเขาเลยสักครั้ง ว่าอยากแต่งงานกับผู้หญิงที่เลือกให้หรือเปล่า โชคดีที่ชายหนุ่มเป็นคนหัวดื้อ เขาไม่ได้เชื่อฟังแม่ขนาดนั้น และเขาก็ยืนกรานมาโดยตลอดว่าจะไม่มีวันแต่งงานกับผู้หญิงที่แม่เลือกให้ ชีวิตเป็นของเขา และเขาจะไม่ยอมถูกคุมถุงชน เขาจะไม่ยอมให้ใครมาจับคู่ให้ หากผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ผู้หญิงที่เขารัก เขาก็จะไม่มีวันแต่งงานด้วย ต่อให้เป็นคำสั่งของแม่ก็ตาม ก็ไม่มีผล ถ้าอยากเป็นทองแผ่นเดียวกัน ทำไมแม่ไม่แต่งงานกับพ่อของผู้หญิงคนนั้นซะเลยล่ะ จะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันสมใจแม่ ชายหนุ่มย้อน ได้ยินว่าพ่อของอันนาก็เป็นพ่อม่าย เพราะภรรยาตายจากไปนานหลายปี และถ้าแม่จะแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น เพราะอยากเป็นทองแผ่นเดียวกัน เขาก็คงจะไม่ว่าอะไร กนิกาที่ได้ยินลูกชายพูดก็ถึงกับโมโหจนหน้าสั่น เธอง้างมือตีเขาเต็มแรง เจ้าลูกบ้า ฉันแก่ป่านนี้แล้ว แกยังจะจับคู่ฉันอีกเหรอ ที่แม่ยังจับคู่ให้ผมได้เลย ทำไมผมจะทำบ้างไม่ได้ ทีนี้แม่รู้หรือยังว่าการที่ต้องแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก มันน่าขยะแขยงมากแค่ไหน กนิกาพอจะรู้ว่าลูกชายของเธอเป็นคนไม่ยอมใครแต่ไม่คิดว่าจะปากร้ายขนาดนี้ แกนี่มันปากคอเราะร้ายเหมือนพ่อแกไม่มีผิด ก็ผมลูกพ่อไงแม่ ชายหนุ่มลอยหน้าลอยตาพูดเขาปลายตามองออกไปด้านนอกเห็นหญิงสาวยังคงนั่งนิ่งเก็บสีหน้าเป็นอย่างดีแต่เขาไม่เชื่อว่าอันนาจะทนได้นาน ลูกคุณหนูที่ถูกตามใจมาโดยตลอดไม่มีทางที่จะมานั่งรอผู้ชายที่ไม่สนใจเธอเลย กันทีนึกเคลือบแคลงสงสัยในตัวเธออะไรที่ทำให้ผู้หญิงอย่างอันนาถึงพยายามทนมาโดยตลอด ทั้งๆที่เขาไม่เคยให้เกียรติเธอเลย อีกอย่างเขาไม่ได้ต้องการให้ใครยื่นมือเข้ามาแทรกแซงเรื่องในบริษัท เขาต้องการที่จะสร้างบริษัทให้เติบโตด้วยสองมือของตัวเอง ไม่ใช่เพราะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น อีกอย่างเขาไม่เชื่อว่าคนที่ต้องการเข้ามามีส่วนร่วมในบริษัท จะเข้ามาช่วยเหลือฟรีๆโดยไม่หวังผลประโยชน์อะไร เขาเองก็เป็นนักธุรกิจ รู้ดีว่าเงินมันทำให้คนหิวกระหายมากแค่ไหน